พินพิน ส่งจากมาเลเซียเหรอ International Hub มาเลเซีย นี่ค่ะ Google AdSense อืม เดี๋ยวอะไรเนี่ยหึแล้วทำไมตามติดอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องตาม อืม อยู่อยู่อยู่น้องแมวอยู่ เห็นไหม เห็นคนหล่อของเราไหมอ่าหนูนอนคอยแม่เหรอครับลูก อ๋อ บิงซูคอยแม่อยู่ คอยแม่อยู่ใช่ปะมีมีนี่ไงนี่ไงนี่ไง มองอาหาร มองอาหารตัวเอง <laughs> นี่ไงนี่ไง ของบิงซูใช่ปะลูก ใช่ไหมโอ้ของบิงซูทั้งนั้นเลย อืม นอนคอยอยู่ อ้าวง่วงนอนเหรออืมอืมบิงซูยังอยู่ ป้าแมว ขอบคุณมากนะคะ ป้าแมวขาอืมพอดีคุณครูขับรถอยู่ก็เลยไม่ได้ทักทาย อืมนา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 เด็กน้อยคนหนึ่ง คอยแม่กลับมา <laughs> มองมองเนี่ย พี่ตั้งอาหารไว้ตรงหน้านะพี่ตั้งอ่าถุงถุงอาหารไว้ตรงหน้านะมอง ครับ เดี๋ยวให้กินลูก เดี๋ยวให้กินนะครับ เดี๋ยวให้รางวัลคนเก่งครับ เดี๋ยวให้รางวัลคนเก่งของแม่เลยอืม ครับ เอาแหม รู้แล้ว เออรู้แล้วครับ ร้อน ถอดเชือกก่อน ถอดเชือกก่อนมันร้อน แล้วหนูหิวเหรอลูก หนูหิวมากไหม หิวมากไหมลูก หิวมากไหมครับโอ้เปิดพัดลมให้บิงซูก่อนนะ อืม แล้วมีอาหารหนูหรือเปล่าเนี่ย มีไหมมีอาหารบิงซูไหมครับ มีไหมครับมีอาหารบิงซูไหมครับ มีไหมครับมีอาหารบิงซูไหมครับ ว้ายของใครเนี่ย อาหารใครครับ อืม เอาที่มันมีรสไอ้นี่ด้วยเนาะที่มันมีนมแพ้ด้วยเนาะมันจะอร่อยดีกว่า อันนี้อาหารของใครครับ อาหารใครครับ ของใครครับ เดี๋ยวแม่หากันไกล ของใครครับ ของบิงซูเหรอลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เออครับผม ครับ ครับผม <laughs> รอกินนะ ที่ร้องร้องนี่อยากมากนะเนี่ย <laughs> โอ้ว่ะ บิงซูของแม่ครับ